ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตรถครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่ทั้งหมดสามคันนะครับเดี๋ยวช่วงสายๆจะมีสามหกเข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับคันแรก แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับอุปกรณ์มาสามชิ้นมีใบดันมีหางมีโรตารี่นะครับราคาถูกๆราคาย่อมเยานะครับอ่ะเอาสีเขียวเหนียวซับก่อนครับ ใครสายเขียวใครชอบสามสิบหกแรงจอห์นเดียร์นะครับถามหากันเข้ามาเยอะนะครับวันนี้มาถึงร้านแล้วนะครับเรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะครับรถจดทะเบียนปีหกสองครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบอุปกรณ์สองชิ้นนะครับอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับตัวนี้รถสวยรถเดิมมากครับลูกค้านะครับคลัตช์ต่างๆเดิมหมดดุมใหญ่ด้วยนะครับ เป็นสามสิบหกแรงม้าครับสามสูบสองเพลาโฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อครับ รถรถดีครับสวยเดิมนะครับยางหลังเต็มๆอยู่เลยนะครับ ตัวนี้มีมีถ่วงเจ้าของเขาทำตัวถ่วงไว้ด้วยครับอ่าอย่างดีเลยครับ มี spacer ล้อหลังด้วยนะครับ อ่าอุปกรณ์ได้สองชิ้นมีด้านหน้าแล้วก็หางครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ส่วนใครเอาโรตารี่พร้อมนะครับคันนี้ก็จะจบที่ประมาณ อ่า สองอ่าสามแสนสามหมื่นบาทนะครับก็คือรวมเช็ครวมเก็บรายละเอียดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับเข้ามาใหม่นะจอห์นเดียร์เข้ามาใหม่ใครที่สนใจกดติดตามไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook หรือหรือ TikTok นะครับเพราะว่า มาแบบนี้ก่อนเราจะรีวิวนะครับก็ใครที่สนใจรีบเลยนะครับเพราะว่าจอห์นเดียร์นานๆทีเข้ามาทีนะครับสำหรับสายเขียวเหนียวซับนะครับหรือว่าใครที่ชอบนิวฮอลแลนด์ครับ นี่ สี่สิบแปด อาร์ สองแสนหกหมื่น นะครับสี่สิบแปดแรงม้าอันนี้ได้ใบดันกับโรตารี่นะครับอ่า อ่ามาดูสี่สิบเจ็ดกันบ้างนะครับนัดกับลูกค้าไว้ สี่สิบเจ็ดแรงนะครับอุปกรณ์สามชิ้นอ่า ก่อนปรับสภาพยางสวยนะครับยางสวยทั้งทั้งสี่เส้นด้วยนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะคันนี้นะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับผมให้มีใบดันมีหางแล้วก็มีโรตารี่นะครับสาลี่ไม่ได้นะครับคันนี้ผมให้ราคาที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทตามสภาพนี้นะครับตามสภาพนี้ก่อนเก็บงาน สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทอุปกรณ์สามชิ้น เล่มทะเบียนนะครับตัวนี้รอสี่สิบห้าวันทำการนะครับส่วนรถหน้าร้านครับเผื่อใครหาอยู่นะครับอยากมาดูรถที่หน้าร้านนะครับมีรุ่นไหนบ้างขนาดไหนบ้างนะครับอ่ะมาชมกันนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ คันแรกอัปเดตไปเลยแล้วกันนะครับสามสิบแรงครับคร่าวๆอุปกรณ์สองชิ้นด้านหน้าหางราคา สองแสนสามหมื่น ครับสวยๆนะครับ สองแสนสามหมื่น บาท สามสี่ศูนย์แปดนะครับตัว ดี ที อุปกรณ์ด้านหน้าหางครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ปีห้าสี่ครับมีเล่มทะเบียนทุกคันนะครับตัวนี้ปีห้าสี่ครับตัวนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับถัดมาสามหกศูนย์แปดปรับสภาพเก็บงานแล้วสวยๆนะครับใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้ยางใหม่สี่เส้นครับบิ้วใหม่นะครับคันนี้อยู่ที่ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทยันมาสามสิบเก้าแรงครับเหลือตัวสุดท้ายนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทครับอุปกรณ์ด้านหน้าหางส่วนตัวนี้สามสิบหกตู้แอร์ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับราคาอยู่ที่ สองแสน ห้าหมื่น บาท นะครับ อ่ะ แอล สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด เอส พี ครับ ตัวนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ อุปกรณ์ด้านหน้าหางใหม่ รถ New Holland ที ซี สี่แปด อาร์ ด้านหน้าโรตารี่ครับ ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่ดีเอ่ย สองแสนหกหมื่น บาท ยันมา สี่สิบห้า แรงม้าครับ ตัวนี้ทำโฉมเป็น สี่สิบเก้า ยางใหม่ สี่ เส้น ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาท รุ่นใหญ่สักหน่อยครับ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาท สองชิ้นหน้าหลัง รถสวยสีเดิมสภาพกริบ น็อตไม่เคยขยับ เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok ที่ติดตามร้านณัฐแทรกเตอร์อยู่ก็สามารถเดินทางเข้ามาดูสินค้าได้ หรือเราหาอุปกรณ์นะครับ ผานยกล่องผานขุดมันตัวตัดหญ้านะครับ นัดมีไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีรับใช้ครับ ใครที่สนใจอยากได้รถหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ รถกระบะ ดีแม็ก ก็มีขายครับ ตัวนี้ไมล์ สี่หมื่น โลนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่สนใจหรือว่าจะเป็นเครื่องอัดฟางครับ ตอนนี้จัดโปรเหลือแค่ สามแสนหกหมื่น ของใหม่มือหนึ่ง รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมานะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ อำเภอวังสามหมอครับ จังหวัดอุดรธานี โทรที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ